33 การอัศจรรย์ของพระเยซูคริสต์ตอนที่ 2 ทรงรักษาโรคภัยต่างๆให้หาย เรามาแสวงหาไปด้วยกันนะครับ สำหรับในตอนที่ 2 นี้จะเป็นเรื่องราวที่ได้บันทึกไว้ในหนังสือมัทธิวและมาระโก แต่จะไม่มี การบันทึกอยู่ในหนังสือลูกากับยอห์นนะครับ ดังนั้น ทั้งสองที่นี้เดี๋ยวผมจะมา พูดถึงทั้งสองที่เลย แล้วก็จะบอกว่าในรายละเอียดที่หนังสือมัทธิวไม่มีมาระโกมีรายละเอียดอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันด้วยหนังสือมัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 23 ถึง 25 กันก่อนเลยนะครับ ขณะนั้นเนี่ยพระเยซูได้เสด็จไปทั่วแว่นแคว้นกาลิลีนะครับ แล้วก็ทรงสั่งสอนใน ธรรมศาลาของเขา เรามาสนใจตรงนี้ก่อนนะครับ ในทั่วแว่นแคว้นกาลิลีก็คือดินแดนที่พระองค์ได้ทรงอาศัยนะนั่นคือเป็นย่านเป็นเขตแดน ซึ่งอาจจะมีหลายๆเมืองหลายๆหมู่บ้านอยู่นะครับ นาซาเรตก็ เป็นหนึ่งใน เมืองที่อยู่ในแคว้นนี้นะครับ ดังนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าพระองค์ทรงเสด็จไปทั่วแว่นแคว้นของพระองค์นั่นเองนะครับ และได้สั่งสอนในธรรมศาลา ธรรมศาลาคืออะไร ธรรมศาลาเกิดขึ้นมาตอนไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูในภาคพันธสัญญาเดิม พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเนี่ยจะไม่ได้พูดถึงธรรมศาลา แต่ว่าที่มาที่ไปของธรรมศาลาเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ ชาวยิวนะครับได้ถูกจับไปเป็นเชลยที่บาบิโลน ณ เวลานั้นเนี่ย เขาต้องถูก พูดง่ายๆก็คือเป็นเชลยอยู่ที่ดินแดนต่างประเทศ ไม่มีพระวิหาร ดังนั้นเมื่อเขาไม่มีพระวิหารเขาก็ไม่สามารถถวายเครื่องบูชาตามบัญญัติที่ โมเสสได้ให้ไว้นะครับ โมเสสได้ให้ไว้ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่า เขาเองเนี่ยก็อยากให้มีใจที่จะแสวงหาพระเจ้า ดังนั้นจึงมีการรวมตัวของกลุ่มคน ชาวยิวที่ ถือรักษาพระบัญญัติ ในมือของเขานั้นมีคัมภีร์โทราอยู่ โทรานั่นคือหนังสือ 5 เล่มแรกที่โมเสสได้ ให้ไว้นะครับ 5 เล่มแรกในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมนะครับ ก็ตรงนี้เขาก็จะมาเหมือนกับประชุมร่วมกันนะครับ หลังจาก ที่เขาได้กลับมาจากการเป็นเชลยและฟื้นฟูพระวิหารแล้วเนี่ย ภาพของธรรมศาลาตรงนี้ก็ได้ติดมาด้วยนะครับ เขาก็เลยได้มีการเหมือนกับว่าตั้งการชุมนุมกัน ถ้าที่ไหนๆที่มี บ้านเรือนนะครับมากกว่า 10 ครัวเรือนขึ้นไป แล้วก็มีผู้ชายมากกว่า 10 คนขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะออกมาชุมนุมกันในที่ที่หนึ่งนะครับ ศาลาใดศาลาหนึ่ง หรือว่าที่ที่เฉพาะเจาะจง บ้านหลังใดหลังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ที่สามารถคนที่ไปรวมตัวกันได้ ที่นั่นเนี่ยเขาจะ มีการ พูดถึงพระบัญญัตินะครับ ทุกๆธรรมศาลาจะมีนายธรรมศาลาอยู่ซึ่งนายธรรมศาลาผู้นี้จะคอยไปหา พวกอาจารย์พวกรับบีในการที่จะมาสอนพระบัญญัติให้แก่ชาวยิวได้ฟังนะครับ คือมีอาจารย์มาพูดมาสอนพระบัญญัติเนี่ยชาวยิวก็อยู่ห้อมล้อมแล้วเขาจะได้เหมือนฟังพระคำของพระเจ้าร่วมกัน ธรรมศาลา ถ้าเราเห็นกิจกรรมโดยส่วนใหญ่ที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เราเห็นว่าก็จะมี หลักๆก็คือในมีการมาร่วมชุมนุมกันในวันสบาโตนะครับหรือในวันธรรมดาก็จะมีอาจารย์ต่างๆเข้ามาสอนด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า วันสบาโตเนี่ยจะมีเยอะเป็นพิเศษหน่อย ดังนั้น ตรงนี้เนี่ยจึงเป็นโอกาสขององค์พระเยซูคริสต์นะครับที่พระองค์จะได้เข้าไปสั่งสอนอยู่ในธรรมศาลาของพวกเขาได้เมื่อพระองค์เข้าไปที่นั่นแล้วเนี่ยสิ่งที่พระองค์ได้กระทำนั่นก็คือได้ประกาศข่าวประเสริฐแห่งอาณาจักรนะครับอาณาจักรในที่นี้ไม่ใช่อาณาจักรบนแผ่นดินโลกแต่พระองค์ได้เป็นผู้ที่นำเอาอาณาจักรฝ่ายสวรรค์นั้น มาตั้งอยู่บนแผ่นดินโลกนะครับพระองค์ได้เป่าประกาศนะครับว่า อาณาจักรสวรรค์นั้นมาใกล้แล้วนะครับ The kingdom is at hand นะครับในตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่า สิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำนั้นพระองค์ต้องการที่จะนำเอาอาณาจักรของพระเจ้ามาตั้งไว้บนแผ่นดินโลกซึ่งอาณาจักรของพระเจ้า หรืออาณาจักรสวรรค์ทุกวันนี้นั่นก็เป็นภาพเล็งของคริสตจักรด้วยนั่นเองนะครับ พระองค์ต้องการก่อตั้งอาณาจักรของพระองค์บนแผ่นดินโลกเพื่อที่จะมีพลไพร่ของพระองค์อยู่ในอาณาจักรแห่งนี้นะครับ และสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสำแดงการอัศจรรย์ก็คือพระองค์ได้ทรงกระทำการรักษาโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่าง จริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูในหนังสือวิวรณ์ในตอนท้ายเราจะเห็นได้ว่าอาณาจักรของพระองค์นั้นเป็นอาณาจักรที่ปลอดภัยนะครับ สัตว์ที่ดูมีพิษสงมีที่ไม่ถูกกันก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ที่นั่นก็จะ ไม่มี หยาดน้ำตาไม่มีความทุกข์คร่ำครวญอะไรต่อไป นั่นคืออาณาจักรในช่วงปลายนะครับช่วงยุคสุดท้ายยังไม่ช่วงยุคของเรานะครับแต่ว่าเป็นภาพให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนได้ว่าที่นั่นจะไม่มีเรื่องของความทุกข์ยากลำบากความตายจะไม่มีนะครับแล้วก็ โรคทุกอย่างจะได้รับการรักษาด้วยนะครับ ดังนั้น การเริ่มต้น การก่อตั้งอาณาจักรของพระองค์นั้นจึงต้องควบคู่ไปกับเรื่องของการรักษาโรคภัยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าพระองค์มาครั้งแรกการอัศจรรย์นั้นได้มีการสำแดงออกทางภายนอกให้เห็นได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนทั้งหลายได้รู้ว่า พระองค์ได้รับฤทธิเดชอำนาจซึ่งมาจากพระเจ้านะครับดังนั้นพระองค์จึงได้ทำการรักษาคน ที่เป็นโรคภัยที่เป็น บาดเจ็บทั้งหลายเนี่ย ให้กับชาวเมืองรักษาให้หายนะครับและกิตติศัพท์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วประเทศเลยนะครับมีคนป่วยมากมายเลยที่มาหาพระองค์นะครับคนป่วยคนที่ ทนทุกขเวทนาคนผีเข้าคนบ้าและคนเป็นอัมพาตคนเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในตอนต่อๆไปในรายละเอียดนะครับว่า มีคนที่เป็นอาการลักษณะอย่างเงี้ยเป็นโรคอย่างเงี้ยมาหาพระองค์และพระองค์ได้ทรงทำการรักษาซึ่งจะเป็นการอัศจรรย์ในตอนต่อๆไปนะครับแต่ตรงนี้ให้เห็นได้ว่า เป็นภาพรวมก่อนนะครับในขณะที่พระองค์ทรงเริ่มต้นเนี่ยก็มีคนมากมายหลายประเภทที่เข้ามาให้พระองค์ช่วยเหลือและรักษานะครับ โดยที่ในหนังสือมาระโกเนี่ย จะขยายความให้เราเห็นเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับก็คือว่า คนทั้งเมืองนะครับก็แตกตื่นมาออกันอยู่ที่ประตูนั่นแสดงว่ามีคนมาหาพระองค์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับคนป่วยคนเจ็บคนอะไรต่างๆและคนที่สนใจที่จะ ฟังเรื่องราวที่พระองค์ได้ทรงเทศนาสั่งสอนนั้นเนี่ยก็มาออกันอยู่ที่เต็มประตูนะครับนั่น ทำให้กิตติศัพท์ของพระองค์เนี่ย ขยายแผ่ขยายไปไกลนะฮะและในขณะที่พระองค์ทรงรักษาโรคนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการขับผีด้วยเช่นเดียวกันนะครับพระองค์ได้ทรงขับผีออกเสียหลายผีนะครับและพระองค์ได้ห้ามผีเหล่านั้นเนี่ยไม่ให้พูดเพราะมันรู้จักพระองค์นะครับมันรู้จักพระองค์นั่นก็คืออะไรมันรู้จักว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระเมสสิยานะครับพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์บุตรของพระเจ้านะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยซาตานได้รู้จักพระองค์นะครับ ผีมารได้รู้จักพระองค์ดังนั้นพระองค์ได้ทรงกำชับไว้อย่าให้มันพูดอย่าให้มันทำอะไรเพราะว่า เวลาที่พระองค์จะเปิดเผยตัวของพระองค์ให้โลกได้รู้จักนั้นเนี่ยยังมาไม่ถึงจำการอัศจรรย์ครั้งแรกได้ใช่ไหมครับการงานของพระองค์ทุกอย่างเนี่ยมีช่วงกำหนดเวลาดังนั้น ในที่นี้เนี่ย พระองค์ก็ได้ห้ามปรามผีเหล่านั้นไม่ให้พูดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอุปสรรคในการที่พระองค์จะ พูดง่ายๆคือกระทำกิจการงานขององค์ผู้เป็นเจ้านะครับ เรามาต่อกันนิดหนึ่งนะครับมีคนที่บอกว่ามีคนมากมายมาหาพระองค์เต็มประตูอะไรเนี่ยเขามาจากไหนนะครับมาจากแคว้นกาลิลีทศบุรีเยรูซาเล็มและยูเดียเรามาดูแผนที่กันนะครับ เราจะเห็นได้ว่า อันนี้ผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อเราให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับที่กาลิลีเนี่ยก็คือในวงสีแดงตรงนี้นะครับวงสีแดงเนี่ยก็คือในถิ่นที่พระองค์ได้ทรง อาศัยอยู่นะครับ ก็คือที่เมือง นาซาเรตนะครับพระองค์อยู่ที่นี่แล้วพระองค์ก็ได้ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าพระองค์ไปมาจาก งานเลี้ยงที่บ้านคานานะครับพระองค์ก็กลับมาที่นาซาเรตแล้วพระองค์ก็ เดินไปตลอดทั่วเขตแดนกาลิลีไปแคปเปอร์นาอูมนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ากาลิลีก็มีพื้นที่เขตแดนอยู่ประมาณเท่านี้นะครับและมีคนจากทศบุรีทศบุรีคือที่ไหนนะครับทศบุรีก็คือเดคาโพลิสนะครับเดคาแปลว่า10นะครับโพลิสแปลว่าเมืองนะครับทศบุรีก็คือ เมืองชื่อเขตแดน10เมืองนั่นคือมี10เมืองอยู่ในเขตแดนนี้เดคาโปลีนะครับ ตรงนี้ก็ มีคนเป็นอันมากที่มาหาพระองค์ที่กาลิลีด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่ต่อไปคือที่ไหนนะครับที่เยรูซาเล็มเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงนะครับก็ได้ขึ้นมาหาพระองค์ด้วยชื่อเสียงของพระองค์นี่ขจรไกลมากเลยนะครับและทั่วแว่นแคว้นยูเดียด้วยนะครับคนเหล่านี้ก็ได้มาหาพระองค์กันหมดเลยนะครับจะเห็นได้ว่าโอ้โหคนมาหาพระองค์เต็มไปหมดนะครับเพื่อที่ต้องการให้พระองค์รักษา วันนี้นะครับ พระองค์ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐสำหรับเราทั้งหลาย คนปกติพระองค์ตรัสว่านะครับคนปกติไม่ต้องการหมอแต่ผู้ที่เจ็บป่วยนั้นต้องการหมอดังนั้นเนี่ยจึงมีคนมากมายที่มาหาพระองค์ ตอนสมัยที่ข้าพเจ้าแสวงหาพระคำของพระเจ้าตอนเด็กๆข้าพเจ้าก็งงว่าเอ๊ะทำไมในพระคัมภีร์ถึงพูดถึงเรื่องราวของคนเจ็บป่วยคนเป็น ไข้คนผีสิงคนพิการคน อะไรต่างๆตาบอดเนี่ยคนเป็นใบ้เยอะแยะไปหมดเลย ก็ยังงงนะครับว่าทำไมประเทศนี้ถึงมีคนป่วยเยอะขนาดนี้ แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นภาพให้เราได้เห็นนะครับถึง สภาพการของเราทั้งหลายเองแท้จริงนะครับมนุษย์เราทั้งหลายทุกคนเนี่ยไม่มีคนปกตินะครับเราเจ็บป่วยอย่างใดอย่างหนึ่งในฝ่ายวิญญาณของเรานะครับเรามีปัญหาครับ หลายคนอาจจะ มีปัญหาหลายๆอย่าง ที่ไม่ใช่ปัญหาทางภายนอกร่างกายภายนอกอาจจะดูแข็งแรงดีแต่ว่าภายในนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาอาจจะเจ็บป่วยบางอย่างนะครับอาจจะมีผีสิงอยู่ข้างในนะครับเราติดนู่นติดนี่เหมือนเราเคยได้ยินไหมฮะสีผีพนันเข้าสิงอะไรเงี้ยก็มีนะครับหรือเราเจ็บป่วยเราเจอเรื่องราวอย่างเงี้ย เราไม่ไหวเราพ่ายแพ้นะครับเราเจ็บป่วยแล้วเกินปากของเราเจ็บป่วยเราทำไมเราชอบโกหกเพื่อเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรลักษณะอาการเช่นนี้อยู่ในลักษณะนิสัยของเราเยอะแยะไปหมดเลยดังนั้นในวันนี้เราจึงต้องการองค์พระเยซูคริสต์ที่จะช่วยเรารักษาอาการฝ่ายวิญญาณของเราให้หายนะครับพระองค์จะทรงช่วยเหลือเรารักษาเรามีคนเป็นอันมากได้รับการรักษาให้หาย วันนี้เราจะเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต้องนำตัวเราเข้าไปหาพระองค์เราอย่าได้คิดว่าไม่เป็นไรนะเจ็บป่วยนิดเดียวนะครับ คนที่เป็นมะเร็งบางทีเขาก็ไม่รู้ตัวนะครับเขาคิดว่าเขาเจ็บนิดเดียวเขาไม่เป็นอะไรหรอกแต่พอระยะเวลาผ่านไปนานๆพอเชื้อร้ายนั้นลุกลามขึ้นแล้ว ทั่วร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยเชื้อมะเร็งร้ายแล้วอันนี้ก็ยากที่จะรักษาแล้วนะครับ และสุดท้ายก็ต้อง จากโลกนี้ไป เราอย่ารอให้สภาพการของเราแย่ถึงขนาดนั้นเลยครับ ให้เราสามารถที่จะรีบไปหาพระองค์เพื่อให้พระองค์รักษานะครับให้พระองค์ช่วยเหลือเราให้หายจากโรคภัยนี้นะครับก็หวังว่าเนี่ยพระคำในวันนี้นะครับจะสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ ให้สามารถที่จะได้รับการรักษาซึ่งมาจากพระองค์นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ